สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านยาง วันนี้จะพาไปชมอาณาจักรของยางนะฮะ มีทั้งกระทะเหล็ก มีทั้งยางทุกไซส์ ทุกรุ่น กับทุกยี่ห้อฮะ ราคาไม่แพง นะจะพาไปชมใกล้ๆฮะ มีทั้ง 11R 22.5 ก็มี ลายอะไรนะเรียกอะไรลายข้าวโพด ลายล้อหน้านี่ราคา ไม่แพงนะ ตัว 11R เนี่ยเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาท วันนี้เรามาใช้บริการ นี่ฮะ อันนี้กระทะ ฝั่งนั้นจะเป็นยาง มีทั้งล้อหน้าล้อหลังยางรถตัก รถไถก็มี นี่ฮะ
ลื่น
นะ
ดักลื่น
นี่เรามาใช้บริการ เป็นเรเดียนผ้าใบดีสโตน อยากรู้ราคาก็โทรมาสอบถามได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ เบอร์โทรจะโทรติดหรือเปล่า ติดโทรมาสอบถามราคายางได้ฮะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะนี่ วันนี้เราก็มาใช้บริการ ไป3เส้นนะ เพราะว่าเพื่อนๆทีมงาน6ล้อรถบรรทุกนี่ส่วนมากจะใช้ ยางแนวนี้จะเยอะฮะ โอ้โห ดีสโตนผ้าใบฮะล้อหน้า เราต้องทิ้งระยะนิดนึง เพราะว่ามันมีข่าวเยอะ อู้แต่สวยเนาะ ล้อนี่สวยเนาะ ลายนี่สวยนะทุกคน ลายล้อหน้าฮะ ตัวนี้คล้ายๆ บิสโตน157แล้วนะลายนี้ สวย เติมเท่าไหร่พี่
ประมาณ110ครับ
โอเคพอดี110พอดี อันนี้ของคุณหลุนไฟคุณหลุนก็ลายเดียวกันนะ แต่ตัวนี้ผ้าใบเขาจะเยอะกว่า ตัวนี้18ชั้นมั้ง ใช่ไหม18ชั้นไหม18ชั้นนะเรเดียนนะผ้าใบอ่ะ
ไม่ถูกการครับตัวนี้
ถ้าตัวนี้18เพราะว่า16 PR เนี่ย อันนี้16ชั้นนะฮะ อันนี้ก็16เหมือนกัน นี่สวยงามเลย ไปฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนี่ ทุกคนมาเลือกด้วยฮะมาเลือกมาซื้อได้ ราคาถูกใจย่อมเยาแน่นอน ยางรถไถก็มีฮะ นี่เยอะแยะเลยฮะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นยางไซส์ใหญ่ พามาดู 11R นี่ลายนี้ ลายนู้นก็สวยเหมือนกัน ก็มีหลายลายนะฮะ เอ๊ะลายนี้สวยนะ อันนี้ลายดอกสร้อยฮะ ลายดอกสร้อย นี่ โอ้เยอะเลยฮะ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างใน อาณาจักรยางฮะ เห็นไหมทุกคน นี่เยอะแยะเลยฮะ ก็มาเลือกมาซื้อได้ฮะรถไถของรถไถก็มี วันนี้อาจจะพาชมไม่ทั่วนะฮะ เดี๋ยวนะ ก็มีราคาย่อมเยาฮะ นี่ลายบั้งลายบั้งก็มีนะ นี่ฮะลายบั้ง เอ๊ะไอ้ลายนี่ก็มีนะอันนี้ของบิสโตนนะ โอ้ของบิสโตนก็มี ดีสโตน ลาย ของรถไถก็มีนะ นู่น อาณาจักรยางเลยฮะเยอะแยะเลยฮะ นี่ ลายรถไถฟอร์ดหรือเปล่านะ นี่ทุกคน มาเลือกซื้อได้ฮะ สอบถามได้ ก็ที่มีก็วีลับเบอร์ XD มิชลินก็มี ดีสโตนบิสโตน ดีสโตนไฟสโตน เดตันโอ้เนี่ยบิสโตนก็มี โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ผมลาเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสนใจก็โทรมาสอบถามมาได้เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้หรือว่าทักมาถามก็ได้นะฮะ เผื่อทุกคนสนใจ ยางรถบรรทุกช่วงนี้ก็จะถึงฤดูเกี่ยวข้าวเลยฮะ เปลี่ยนยางใหม่นะไม่งั้นนะยางตรงยางแตกข้าวเขา ได้รับความเสียหายลำบากแย่เลยตอนนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีครับ